ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า ตั้งอยู่เลขที่ สามสี่สี่ หมู่ที่สอง ตำบลเวียง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง สถาปนาขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เดิมชื่อ โรงเรียนประชาบาลหนึ่ง ป่าเป้าประชานุเคราะห์ ในวันที่หนึ่งมิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ได้รับบริจาคที่ดิน จึงย้ายมาตั้งในบริเวณที่ตั้งปัจจุบัน และเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนบ้านในเวียง จนเมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบ โรงเรียนได้รับการยกฐานะ เป็นโรงเรียนอนุบาลประจำอำเภอ จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า จนถึงปัจจุบัน เขตบริการของโรงเรียนมีสี่หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่สอง บ้านในเวียง หมู่ที่สาม บ้านโป่งหนอง หมู่ที่เจ็ด บ้านดงหลายหน้า และหมู่ที่สิบ บ้านศรีเวียงทอง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หกร้อยหก คน แยกเป็นระดับปฐมวัย หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน และระดับชั้นประถมศึกษา สี่ร้อยห้าสิบสาม คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สี่สิบหก คน ปัจจุบันมี นายชูชาติชัยศรี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนายชยพลปวงตา ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน การพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา โดยใช้ระบบประกันคุณภาพการศึกษา โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า ได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ตามเป้าหมายของการปฏิรูปการศึกษา ที่มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา การเพิ่มโอกาสทางการศึกษา การเรียนรู้ และการส่งเสริม การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ทั้งนี้เพื่อให้คนไทยได้เรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ คุณภาพและมาตรฐานการศึกษาจึงเป็นสิ่งสำคัญ ที่ทุกฝ่ายมีส่วนในการจัดการศึกษาต้องตระหนักและดำเนินการจนบรรลุผลในที่สุด โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า จึงใช้ระบบการประกันคุณภาพการศึกษา ตามกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งโรงเรียนมีการดำเนินการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา โดยใช้ระบบประกันคุณภาพการศึกษา ดังนี้ การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า ได้จัดทำมาตรฐานการศึกษา ซึ่งเป็นข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณลักษณะคุณภาพที่พึงประสงค์ของสถานศึกษา และเพื่อใช้เป็นหลักในการเทียบเคียงสำหรับการส่งเสริม กำกับ ดูแล ตรวจสอบ ประเมินผล และการประกันคุณภาพการศึกษา โดยมีเป้าหมายคุณภาพผู้เรียนสำคัญที่สุด สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศ เป้าประสงค์ของหน่วยงานต้นสังกัด ปรัชญาการจัดการศึกษา และวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง นักเรียน ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ซึ่งมีองค์ประกอบ ตัวชี้วัด ประเด็นการพิจารณา และเกณฑ์การตัดสินคุณภาพ ที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ไว้ในมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาอย่างครบถ้วนและชัดเจน การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า มีการพัฒนาแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ ค่านิยม และความโดดเด่นเฉพาะของสถานศึกษา มีเป้าหมายคุณภาพรายปี ที่ท้าทายต่อการพัฒนาคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา มีแผนปฏิบัติการประจำปี สามารถดำเนินการตามแผนโดยบรรลุตามเป้าหมายรายปี ซึ่งมีการจัดสรรทรัพยากรอย่างเป็นระบบ คำนึงถึงความคุ้มค่าในการใช้ทรัพยากร เพื่อสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และจัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาตามแผนงานในรอบปีที่ชัดเจนและปฏิบัติได้ โดยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนักเรียน ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน หน่วยงานภาครัฐและเอกชน มีส่วนในการกำหนด ทบทวนและปรับเปลี่ยนเป้าหมายคุณภาพรายปี มีเป้าหมายความสำเร็จของการดำเนินงาน และเป้าประสงค์ของสถานศึกษา ที่เกิดการนำผลการประเมินคุณภาพภายใน ผลการประเมินคุณภาพภายนอก และผลการประเมินการจัดการศึกษาของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาเป็นข้อมูลฐาน การดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินงานตามแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาแต่ละระดับ ซึ่งแผนพัฒนาการจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า เป็นทิศทางสำคัญในการบริหารจัดการโรงเรียนสู่คุณภาพ ผู้บริหารโรงเรียนมีภาวะผู้นำทางวิชาการ ควบคู่กับการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพและระบบคุณธรรม มีส่วนร่วมในการถ่ายทอดความรู้ ประสบการณ์ และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี อย่างต่อเนื่อง ทั้งในระดับชั้นเรียน ระดับกลุ่มสาระการเรียนรู้ และระดับโรงเรียน รวมทั้งผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โรงเรียนมีนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก โดยใช้โมเดล ระบบบริหารจัดการคุณภาพของโรงเรียน เอ ดับเบิลยู พี สาม คิว โมเดล ตามแนวทางปฏิรูปการศึกษา มีแผนปฏิบัติราชการประจำปี สามารถดำเนินการตามแผนโดยบรรลุเป้าหมายรายปี ซึ่งมีการจัดสรรทรัพยากรอย่างเป็นระบบ คำนึงถึงความคุ้มค่าในการใช้ทรัพยากร ผู้บริหารสถานศึกษา สามารถบริหารจัดการสถานศึกษาทั้งสี่ฝ่าย ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยมีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และตรวจสอบการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอ การประเมินผลการตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีการทำคู่มือการประเมินคุณภาพภายในอย่างเป็นระบบ ซึ่งสอดคล้องตามบริบทของโรงเรียน เป็นไปตามกฎกระทรวง มีการดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายในของโรงเรียน ซึ่งประกอบด้วยผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ดำเนินการจัดทำเครื่องมือ การประเมินคุณภาพภายในที่หลากหลาย และคณะกรรมการได้ดำเนินการประเมินโดยวิธีการที่เหมาะสมและน่าเชื่อถือ โดยได้จัดทำระบบข้อมูล สารสนเทศ และผลการประเมินตนเอง ตามมาตรฐานการศึกษาที่กำหนดอย่างเป็นระบบ ตรงตามสภาพจริง เชื่อถือได้ มีการจัดทำรายงาน ผลการประเมินตนเอง เอส เอ อาร์ และจัดส่งรายงานต่อสำนักงานเขตพื้นที่ รวมทั้งนำผลการประเมินมาพัฒนาปรับปรุงระบบและกลไกการประเมินคุณภาพภายใน จนเกิดเป็นวิธีปฏิบัติที่ดี และได้เผยแพร่สู่สถานศึกษาอื่น โดยได้รับคัดเลือกให้โรงเรียนเป็นแกนนำภายใต้โครงการส่งเสริมเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา หนึ่งช่วยสาม ของสำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก การติดตามผลการดำเนินงานเพื่อพัฒนาสถานศึกษา โรงเรียนได้มีการดำเนินการติดตามผลการจัดกิจกรรมและโครงการภายใต้แผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อนำผลไปพัฒนาปรับปรุงให้บรรลุตามมาตรฐานการศึกษา จัดให้มีการประเมินและรายงานความก้าวหน้าของการดำเนินงานเป็นระยะระยะ มีการทบทวนการดำเนินงาน และใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ในการปรับปรุงพัฒนางานและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง มีการประเมิน ถอดบทเรียน สังเคราะห์ความรู้ และนำเสนอระบบ หรือรูปแบบการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา ที่ใช้ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา สู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ การจัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาแต่ละระดับ ซึ่งการจัดทำรายงานประจำปี โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า ดำเนินการจัดทำหลังสิ้นสุดปีการศึกษานำเสนอรายงานผลการประเมินตนเอง ต่อคณะกรรมการสถานศึกษา ให้ความเห็นชอบ และจัดส่งรายงานต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเป็นประจำทุกปี เพื่อให้หน่วยงานต้นสังกัดได้ให้คำปรึกษา ช่วยเหลือ และแนะนำสถานศึกษา เพื่อให้การประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า ได้พัฒนาคุณภาพสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยนำผลจากรายงานผลการประเมินตนเอง เอส เอ อาร์ และตามคำแนะนำของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง เพื่อให้การประกันคุณภาพการศึกษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารโรงเรียนดำเนินการขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพภายใน โดยการสร้างทีมงานคุณภาพ บริหารจัดการกระตุ้น ส่งเสริม คณะครูและบุคลากรทุกฝ่ายอย่างเป็นระบบ โดยใช้ภาวะผู้นำทางวิชาการ สร้างความเชื่อมั่น และเป็นที่ยอมรับของทุกภาคส่วน เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ และบุคลากรเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ ดำเนินการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในร่วมกัน โดยใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ระบบประกันคุณภาพกับการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า ได้รับความร่วมมือ ส่งเสริม สนับสนุน ช่วยเหลือในการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา จากคณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการที่ปรึกษา ผู้นำชุมชน ท้องถิ่น ผู้ปกครองนักเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รวมถึงหน่วยงานและองค์กรภายนอก ในทุกกระบวนการของระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ก่อให้เกิดภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งและยั่งยืน โดยการเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เข้ามาร่วมดำเนินกิจกรรม ตั้งแต่การศึกษาปัญหา การวางแผนดำเนินการ การตัดสินใจ การแก้ปัญหา และการประเมินร่วมกัน เพื่อขับเคลื่อนให้กิจกรรมนั้นดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมคือ หลักร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมนำเสนอ ร่วมตรวจสอบ และร่วมรับผิดชอบ วิธีปฏิบัติที่ดีในการพัฒนาสถานศึกษาโดยใช้ระบบประกันคุณภาพ โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า มีนวัตกรรมการบริหารเชิงรุก โดยใช้โมเดลระบบบริหารจัดการคุณภาพของโรงเรียน เอ ดับเบิลยู พี สาม คิว โมเดล ตามแนวทางปฏิรูปการศึกษา บริหารจัดการคุณภาพสถานศึกษา โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management ภายใต้วงจรบริหารคุณภาพ Deming พี ดี ซี เอ เพื่อพัฒนานักเรียนให้เป็นนักเรียนคุณภาพ พัฒนาห้องเรียนให้เป็นห้องเรียนคุณภาพ และพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบายและจุดเน้น ซี อาร์ ทู คิว เอส Model ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการที่ปรึกษา คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง นักเรียน หน่วยงานภาครัฐและเอกชน จากการใช้วิธีปฏิบัติที่ดีในการพัฒนาสถานศึกษาโดยใช้ระบบประกันคุณภาพของผู้บริหาร เอ ดับเบิลยู พี สาม คิว Model ตามแนวทางปฏิรูปการศึกษา ส่งผลให้โรงเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สอง โรงเรียนได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนแกนนำภายใต้โครงการส่งเสริมเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา หนึ่งช่วยสาม ของสำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชมเชยระดับประเทศ ป้องกันการจมน้ำ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการทีมผู้ก่อการดี กู้ภัยทางน้ำระดับประเทศ กระทรวงสาธารณสุข สี่ โรงเรียนได้รับรางวัล โรงเรียนคุณภาพ ระดับดีเยี่ยม ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ตามนโยบายและจุดเน้น ซี อาร์ ทู คิว เอส Model ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง ห้า โรงเรียนได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประเภทสถานศึกษา ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ระดับยอดเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง หก โรงเรียนได้รับรางวัล ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับภูมิภาค ภาคเหนือ ระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษา ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง เจ็ด นายอภิชาติยะมา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า ได้รับรางวัล ผู้เข้าร่วมทีมผู้ก่อการดี อำเภอเวียงป่าเป้า เหรียญทองชมเชยระดับประเทศ ป้องกันการจมน้ำ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการทีมผู้ก่อการดี กู้ภัยทางน้ำระดับประเทศ กระทรวงสาธารณสุข แปด ครูและบุคลากรทางการศึกษา ผ่านการประเมินห้องเรียนคุณภาพ ระดับดีเยี่ยม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามนโยบายและจุดเน้น ซี อาร์ ทู คิว เอส Model ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง จำนวน สิบสี่ ห้องเรียน เก้า นางปุญญาพรพีรวัฒน์สรุต นางสาวบัวรดาตะยามัน และนางสาวกัลยาแก้วตา ได้รับรางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาระดับทอง และระดับภูมิภาค ภาคเหนือ ระดับดีเด่น สิบ ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา สิบเอ็ด ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกด้าน สิบสอง ผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา สิบสาม ผู้เรียนในระดับปฐมวัยมีพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ได้แก่ ร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา อยู่ในระดับดีขึ้นไป สิบสี่ เด็กหญิงกมลชนกปิยะเกษม ได้รับรางวัล ผู้ที่สอบได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ในความสามารถด้านภาษาไทย จากการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สิบห้า เด็กหญิงพิมพ์ดาว ปัญญาเลิศศรัทธา ได้รับรางวัล เป็นผู้ที่สอบได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนอนุบาลเวียงป่าเป้า ขอขอบคุณคณะผู้บริหาร จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสี่เป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเยี่ยมชมโรงเรียน และให้กำลังใจผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ในโอกาสการศึกษาดูงาน และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เรื่องการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา โดยใช้ระบบประกันคุณภาพการศึกษา ทางโรงเรียนได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับโอกาสในการนำเสนอผลการดำเนินงานของโรงเรียน และเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสี่ ขอขอบคุณค่ะ